การออร่าพานโชว์คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เรายังอยู่กับแม่น้อยโพงามนะคะ
ค่ะ อื
แล้วก็คุณผู้ชมค่ะนี่
ม
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าน้ำปลาร้าของแม่น้อยเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเพลง
ค่ะ
อืม
จะชิมนี่ขวดสีม่วง
เด็กเด็ก
ขวดสีม่วงนี่เป็นรสต้นตำรับนะคะทำจากปลาน้ำจืดใช่ไหมแม่
อ่า ใช่ใช่
อ๋
ถูกต้องค่ะ
นี
อ่แล้ว
แล้วนี่
ส่วนขวดสีส้ม
ก็
เป็นน้ำทะเลน้ำปลาน้ำ
ปลา
อ่า
เค็ม
ทะเล
ปลาทะเลน้ำเค็ม
อุ้ยแค่จริงๆแล้วเปิด
อ่ะ
หอมไหม
ค่ะ
มาค่ะสีก็ต่างกันแล้ว
หอมหอม
ใช่ใช่
ใช่
นะแม่
นี่
แต่รสชาติเหมือนกันรสชาติโอเค
อ๋อ
คล้ายๆ
อ่ะงั้น
เหมือนกันเพราะว่า
กัน
เดี๋ยวเพลงเทตัวนู้น
คุณภาพมันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ที่น้ำที่เราผสมนี่แหละฮะเนี่ยลองชิมดู
นี่ค่ะ
โหย คือยังไม่ทันจะเอามาแบบใกล้ใกล้จมูกคือกลิ่นพุ่งขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือต้องบอกเลยนะว่าการันตีความแซ่บนะคะด้วยสูตรที่เป็นแบบฉบับของแม่น้อยเองนะคะตามสโลแกน้อร่อยแน่แม่น้อยทำอร่อยมาก
อุ้ย โอ้ย โอ น้อยทำ
เนี่ยไหมบอกแล้ว
เป็นไงบ้างอันนั้น
ถ้าเอาพริกไปใส่กันแล้วเอาที่ไป
อร่อยจริง
อุ้ย
ใส่แล้วหัวหอมซอยกับตะไคร้ซอยราดข้าวทาน
หอ
เอาราดแล้ว
ได้เลย
มมาก
คือแบบ
จริงเลยนี่
หอมมากจริงๆอะค่ะ
ขนมจีนเนี่ยเอาไปยำได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วคือรสชาติกลมกล่อมมากคุณผู้ชมค่ะ
อื ม
หน้าตามันออกหมดเลยนะเนี่ยโอเคมากเลยหน้าตา
อุ้ย
อุ้ย
อร่อยอร่อยจริง
เขาออกหมดเลยนะใช้ได้นะ
อืม
บอกแล้วว่า
ๆตาเป็นประกาย
แม่ไม่กล้าพูดใกล้แม่เลยอะ
เด็กเด็กกรุงเทพนะก็จะ
ค่ะ
สุดยอดคุณผู้ชมคือแม่ค่ะกินกินสูตรนี้ไปเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหมยำ
ไม่กระดากเลยตรงนี้
ค่ะ
ขนมจีนปลาทู
นี่
โอ้
ที่ร้านขายดีมากเพราะว่านี่ไม่ต้องอะไร
เนาะ
เด็ดเด็ดเด็ด
มากเธอ
ค่ะขนมจีนเนาะแล้ว
เอาขนมจีนไปชายทะเล
โอ้ย
อ๋อ
เอาขนมจีนไปจับหนึ่งแล้วเอาน้ำเอาปลากระป๋องอะไรก็ได้อะไร
อ๋อ ค่ะ
คุกๆใส่เอานี่ราดอย่างเดียวพริกโรย
โอ้ยแล้วมันพกง่ายอ่ะ
โอ้โหอร่อยเหาะ
ไปต่างจังหวัดเนี่ยมีขวดอย่างนี้เนาะ
ง่ายมาก ขวดเดียวเลย
โอ้แม่โอ้
จะทำอ่อมเหรอก็ต้มตั้งต้มน้ำเข้าเอานี่เทใส่เหมือนกับใส่ใบยานางเลยเนี่ยใส่ได้เลย
นี่แม่หนูนึกถึงอะไรรู้ไหม
ค่ะ
อะไร
คนอยู่ต่างประเทศ
นี่แหละ
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยจะพูด
ส่งไปได้เลย
ส่งไปเนาะ
อเมริกาเขาชวนแม่อยู่เดี๋ยวรอให้ฟ้าเปิดก่อนเดี๋ยวถึงแน่นอน
โอ้
โอ้
โกอินเตอร์เลยใช่ไหมแม่โอ
ใช่แม่โอ้โหน่ากิน้มากแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมค่ะอยากกินส้มตำแล้วค่ะ
ย ค่ะ
อ่ะแล้วบอกตามตรงนะ
ครบที่น้ำปลาร้าเลยแม่
แม่น้อยทำเองเนี่ยบอกตามตรงว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงจิตใจจะต้องแบบว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในขวดเดียว
เอาทำไม
ค่ะ
ซึ่งจะให้ผสมโดยไม่ต้องผสมอะไรมาก
คะ อืม
ไออย่างต่างๆอะไรไม่ต้องผสมมากมายเลยพอตามแล้วเอานี่เทใส่
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หรือจะไปยำอะไรก็แล้วแต่นี่เทใส่ก็เข้าคลุก
อื
คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
เข้าได้เลย ไม่ต้อง
ม
เลย
ปรุงอะไรเพิ่ม
โหยคนที่ทำอาหาร
โอ้ย
ของแท้เลย
นี่คุณผู้ชมค่ะยำนะคะสูตรฝาม่วงนี่ค่ะต้นตำรับค่ะปลาร้าหอมค่ะจากปลาน้ำจืดนะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
คะนี่แต่ท่านไหนค่ะบอกว่าเป็นคนอีสานแท้ๆ 100% ชอบนัวๆ
ค่ะ ชอบนัวนัว ชอบความเข้มข้นนี่
ว่าวจังคำหนึ่งแน่
เออ
แซบแซบเด้อค่ะเด้อบอกเลย
คิดถึงเด้อ
แซ่บเด้อกะเด้อ
แซ่บเออ
แซบเด้ออันนี้ต้อง
แม่ขออีกที
เจ้า
แซบเด้อค่ะเด้อ
แซ่บเด้อค่ะเด้อไม่ได้
แม่น้อยเฮ็ดเองแม่น้อย
แม่
แม่น้อยเฮ็ดเอง
แม่น้อยเฮ็ดเองเออ
อย่างนี้เลย
แซ่บเด้อค่ะเด้อ
เอ
อย่างเงี้ย
อ
อร่อยแน่แม่น้อยทำเอง
จ้านี่
อย่างนี้เลยนะร้านใส่ยอดกระถิน
อ่ะ ให้ดูหน้าตาแบบนี้
โอ้ตามปลาร้าโอ้ย
แล้วใส่
หน้าตาดีแบบนี้คุณผู้ชมค่ะสามารถไปทานที่ร้านได้นะคะนี่
ค่ะ
ติด ซื้อแบบเป็นขวดนี้ติดบ้านไว้ก็ได้
นี่ค่ะ
ก็ได้
คุณผู้ชมค่ะร้านส้มตำแม่น้อยค่ะ
อันนี้อุ้ย หน้าตาดี
อยู่แถวบางนาตราด
ค่ะ
กม
ค่ะ
ค่ะกม
นี่กม14
14
14
คือถ้า
ก่อนถึงธนาซิตี้ก่อนถึงทางเลี้ยว
โอ
สุวรรณภูมิ
search Google Map
้
กดเข้าไปเลย
search Google Map เลย
เห็นเลยเขารู้เลย
นะ
ค่ะ
ง่าย
แต่ถ้า
คือ
สุดเนาะ
สั่งเป็นขวด
สั่งยังไง
จ้า
สั่งเป็นลัง
คะ อ๋อ
สั่งเป็นรถ10 ล้อ
อ้าวสั่งเลย
สั่งเป็นคูโล
เอาไปอีก
โอ้ย
สั่งเป็นเอเคอร์
อีกค่ะ
ไปเลย 083 445 9446
ค่ะ 445 9446
นี่
แม่น้อยโพงามอร่อยแน่แม่น้อยทำ
ค่ะ
โอ้
เองค่ะ
โอ้โห
ย
นี่คือยังไม่ได้ชิมก็รู้แล้วว่าอร่อยเพราะว่าแม่น้อยทำเอง
จริง
อย่าไปพูดอย่างนั้นเอาสแต็กเข้าไปเลยลูก
ไม่
ๆ
เอาสแต็กเลยสแต็กเลยอันนี้แม่ป้อนนี่
เร็ว เป็นยังไง
โอ้ยอร่อย
โอ้โห
วะ
มาก
อ่ะอันนี้
จับไว้ก่อน
โอ้โห
โอ้นี่เอาตาโพงอันนี้คนหนึ่งโอ้ลูกรักอ่ะ
แม่คะ
โอ้
คุณผู้ชม
เฮ้ยคนเฮ้ย
หอม หอมมากนี่ปลาร้ากินปลาร้าแบบผู้ดีอ่ะ
จะเอาโอ้ยถ้าจะพูดอย่างนั้นจะกระดาหัวจ้าเลย ปลาร้ามันแบรนด์ผู้ดี
มันเป็นปลาร้าสะอาดอะแม่
ไม่ใช่ มันเป็นปลาร้าที่สะอาด
โอ้
มึงจะว่าจังสั้นกูกระดาหัวกูเด้ ปลาร้าปลาแดกบ้านกูเด้นี่เฮ้
แม่ แม่ว่าอะไรนะคะแซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อเหรอใช่ไหม
แซ่บเด้อค่ะเด้อ
โอ้แซ่บเด้อค่ะเด้อจริงๆโอ้ของแม่หนอเฮ็ดเอง
ของแม่น้อยเฮ็ดเอง ภาษาเหนือลำแต่แต่เจ้า
หลานตาแต่กับเจ้า
ขอ งแม่โอ้ยน้อย
ของแม่อุ้ยน้อย
เนี่ยเองจ้ะเนี่ยเองเจ้า
เอาภาษาใต้ค่ะภาษาใต้ภาษาใต้ค่ะแม่
ยาเองเจ้า
ภาษาไทยเอาไปเลยน้องบ่าวอีนุยร้อยจริงๆของแม่น้อยทำเอง
เดี๋ยว
อ๋อ
ทำไมแม่ได้ทุกภาษาเลยอะคะ
เอาภาษาแขกไหม
เอาไข่ยังไง
อ่ะ
สะดะหมาเหยาะนี่ปลาร้านี่
โอ้ โอ้
ปลาร้าสะดะหมาเหยาะนี่
โอ้
ขายหมดแล้วยูอาแกโนถามมาขายยังไงนี่ขวดละ25 บาท
โอ้ย 25 บาท
25เลยนะแม่
ถ้า
อุ้ย
ของเนี่ย45 บาท
โอ้
อุ้ย
วิ่งซื้อกันชุลมุนเลยตอนนี้
ยแม่แล้วมันเก็บยังไงเนี่ย
อุ้ย หอม
โอ้โหได้2 ปี
2 ปี
2 ปี
ไม่ต้องผสมอะไรเลย
โอ้
แช่ตู้เย็นไหมต้องแช่ตู้เย็นไหม
แช่ตู้เย็นก็ได้ไม่แช่ก็ได้แต่ถ้าไม่แช่ก็นัวไปนาน
โอ้
โอ้
ยคุณทำไมมันแซ่บขนาดนี้เนี่ยเนาะไม่ใช่ปลาร้านะแม่เนี่ย
ย อุ้ยแม่คะ ขออีกคำหนึ่งแม่
อ้าวอย่างนี้กินตะกะพอได้เฮ้ย
อุ้ย อย่าเรียกว่ากินตะกะแม่เรียกว่ากินมูมาม
เอาเลยกินตะกะพอได้กินไม่พอเอาอีกเฮ้ยเอา
ไหนขอลองเส้นมะละกอไงแม่โอ้อย่าช่วยขายร้านส้มตำ
เมื่อกี้กินหมูยอไป
เอาเลย
โอ้ว่ามะละกอเป็นยังไงปกติกินส้มตำมะละกอเหี่ยวๆนี่เดี๋ยวดู
นะไหนชิมใหม่ ค่ะ
ใช่
มาเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม
ดูดิ
อ่ะมาย้ำหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ
กรอบ
อืม
สูตรฝาสีม่วงนะคะนี้เป็นสูตรต้นตำรับนะคะทำ
อืม
ค่ะ
กรอบมาก
จากปลาน้ำจืดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นี่สีส้มแบบนี้นะคะ
นัว
สูตรเข้มข้นนัวนัวจากปลาเป็นแบบปลาทะเล
ค่ะ
ปลาทะเล
แม่
อ๋
ปลาทะเลค่ะ
นี่อยากจะสั่งนะคะโทรได้เลยค่ะ
อ
0834459446 ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
โอ้ย
ขายตามห้างสรรพสินค้าด้วย
โอ้ยขอบคุณจัดหนักเลย
ค่ะแล้วก็ทาง Facebook นะคะคุณแม่ฟู้ดค่ะแล้วก็
เจ้ามาเป็นอย่างเจ้า
Line ID ค่ะคุณแม่ฟู้ดนะคะหรือท่านไหนค่ะฟังไม่ทันลูกกุ้งย้ำนะคะว่า search Google เลยค่ะร้านส้มตำแม่น้อยขึ้นมาเลยได้
ค่ะ ค่ะ
4.8 ดาว
โอ้โหแกนี่มันพวกขายเก่งขายต่างๆร้านเล็กร้านน้อยตั้งเล็กๆน้อยๆมีหมดเว้นแต่ในรูปูไม่มีขาย
นี่ รีวิว มีในห้าง
<laughs>
นะอย่างนั้นไม่มีเดี๋ยวนี้มีหมดทั่วไปแล้วไม่ยากเลยราคาถูก25
อ่ะ
บาท
จ้า
อันนั้นสีม่วงนัวแล้วก็สะอาดสำหรับคนที่ทานปลาจืดนะ
ค่ะ
อ่า
ฮะต้องนี่เลย
แม่จ๋าปลาจืดกับปลาเค็มมันต่างกันยัง
จำง่ายๆจำง่ายๆ
มันต่างค่ะลูกว่าปลา
ไงอะจ๊ะเออ
ค่ะ
เค็มนี่มันจะค่อนข้างไปทางแบบจะเค็มสักหน่อยแต่แม่ก็จะบอกว่าเวลาตำเนี่ยให้
ค่ะ
เดาะด้วยน้ำมะนาว
ชิมก่อน
อ๋
อ๋อ
นิดนึงแต่ถ้าอันนี้น่ะนัวเลยอันนี้ราด
อ
ค่ะ
กุ้งราดก็โอ้โหไม่ต้องห่วง เฮ้ยคือแซ
โอ้โหย่
บ
โอ้ยน้ำลายไหล
น้ำลายสอ
อร่อยแน่แม่น้อยทำเอง
จริงจริงอร่อยจริง
จ้า